นักลงทุนที่ไม่เคยขาดทุน เขาจะไม่สามารถพบกับความมั่งคั่งได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับว่า Luna Classic เจออะไรมาบ้าง และเขายังยืนหยัดได้ในขณะนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้ก็มีคำคมประโยคนะครับ ประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมาก ซึ่งเขามีการเปรียบเทียบระหว่างทหารกับหมอนะครับ แต่เราก็จะเพิ่มเรื่องของนักธุรกิจนะครับ ที่ลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็มีคำคมนะครับที่สำคัญนะครับของโจโฉนะครับ โจโฉแตกทัพเรือนะครับ เราก็เอาลูกน้องของตัวเองเนี่ยกลับนะครับจากการพ่ายแพ้มานะครับ เราก็พูดคำคมให้บรรดาทหารเนี่ยรู้สึกแบบมีความฮึกเหิม อยากที่จะรบต่อถึงแม้ว่าจะเจอความพ่ายแพ้ก็ตาม โจโฉเขาพูดนะครับว่าเขาเปรียบเสมือนทหารเนี่ยเปรียบเสมือนหมอนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าหมอเนี่ยยิ่งรักษาคนมากเท่าไหร่นะครับ โจโฉได้พูดนะครับในเรื่องของการเป็นทหารเหมือนกับการเป็นหมอนะครับ ฉะนั้นหมอยิ่งรักษาคนมากเท่าไหร่ ความเชี่ยวชาญก็ยิ่งเพิ่มนะครับ ยิ่งมีคนตายมากขึ้นเท่าไหร่ หมอที่เก่งนะครับ และหมอที่เชี่ยวชาญก็จะตามมาเหมือนกัน ถ้าเปรียบเสมือนว่าทหารนะครับ ไม่ผ่านความพ่ายแพ้นะครับ มาหลายครั้งไหนจะชนะศึกได้เล่านะครับ เพราะว่าการรบ100ครั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะทั้ง100ครั้ง ถึงแม้ว่าคุณรู้เขารู้เรา แต่คุณก็อาจจะมีความพ่ายแพ้กลับมาหลายๆครั้งก็ตาม ฉะนั้นการลงทุนเป็นแบบเดียวกัน ถ้าคุณรู้จักนะครับว่าการขาดทุนคือการพ่ายแพ้ของคุณ ยิ่งคุณขาดทุนมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณพ่ายแพ้มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับความมั่งคั่งกลับมาเหมือนกันคำคมคำนี้ของโจโฉนะ เป็นคำคมที่ค่อนข้างประทับใจมากๆเลยนะครับ เราก็รู้สึกพอเวลาเราฟังนะ ถึงแม้ว่าโจโฉเนี่ยจะมีอะไรที่มีโมเมนต์นะครับ มีบางหลายๆมุมที่ถ้าเกิดผู้อ่านเนี่ยอ่านแล้วนะครับ จะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ใช่พระเอกนะครับ แต่เขาก็มีหลายๆมุมแหละที่คนบางกลุ่มชอบนะครับ แล้วคนบางกลุ่มเขารู้สึกว่าเนี่ยคือไอดอลนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ชอบโจโฉที่สุดนะครับ แต่ผมรู้ว่าถ้า อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเราคิดได้แบบโจโฉ เรา หรือสักวันของเราจะมีโอกาสของเรานะครับดังนั้น การลงทุนก็เปรียบเสมือนเช่นนั้นเหมือนกัน คุณจะลงทุนเท่าไหร่ คุณต้องเจอการติดดอย ความพ่ายแพ้ การขาดทุน แต่สิ่งที่คุณตามมานะครับ คือเรื่องของความมั่งคั่ง คุณจะได้กำไร คุณได้จริง ได้แน่นอน แต่กำไรเป็นเพียงแต่เส้นทางของระยะสั้น คุณลงทุนคุณได้กำไร คุณลงทุนคุณได้กำไร นะครับ อันเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าผลพลอยได้ระยะสั้น แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนคุณขาดทุนแล้วคุณได้กำไร ผ่านทั้ง3ขั้นตอนเนี้ยคุณจะพบกับความมั่งคั่ง ฉะนั้นการลงทุนสุดท้ายแล้วชัยชนะคือความมั่งคั่งนะครับ เอาละนะครับ เราก็ทำให้คุณเห็นนะครับว่าในขณะนี้สิ่งที่เราเจอคือเรื่องของการขาดทุน ขาดความเชื่อมั่น ขาดความเชื่อ ขาดความ มั่นใจนะครับในการลงทุน ไม่ว่าหุ้น Bitcoin คริปโต ติดดอยหมด นะครับ แล้วก็ติดลบหมด เนื่องจากว่าสภาพของสงครามและนโยบายของเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยขาด การลงทุน นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งร้ายนะครับ แต่ สิ่งร้ายเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยมี บทเรียนหลายอย่างนะครับ มีมุมมองหลายอย่างจากสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้ เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราไม่สามารถทำได้ บางทีนะครับ คุณจะตัดสินใจคุณจะทำอะไร คุณพึ่งสติปัญญาของตัวเองเพียวๆ 100% ไม่ได้ คุณต้องพึ่งประสบการณ์ พึ่งเรื่องของโชค เรื่องของดวง เรื่องของการ พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับ อันนี้เป็นผลที่ตามมา แต่คุณจะใช้สติปัญญาของคุณอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะการลงทุนมันมีทั้งโชค มันมีทั้งลาภ มันมีทั้งความฟลุก ฉะนั้นคุณต้องมีสเกลให้ครบนะครับ โชคลาภ ความฟลุก ประสบการณ์นะครับ การสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลย ฉะนั้นคุณต้องมีให้ครบ แล้วคุณถึงจะก้าวข้ามความมั่งคั่งได้ ดังนั้นปลายสุดของการลงทุนคือ ความมั่งคั่ง นะครับ แต่ปลายสุดของอาชีพหมอก็คือว่า รู้จักโลกมากขึ้น แก้ไขนะครับ และสามารถเอาชนะโลกได้มากขึ้นด้วย ทหารก็แบบเดียวกันจะชนะมากขึ้นก็ต้องพ่ายแพ้เหมือนกันนะครับ งั้นเราดูสถานการณ์ตอนนี้ ของ Luna Classic นะครับเป็นสถานการณ์ที่ มีความผิดพลาด เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เราได้เจอปัญหากับความไม่เชื่อมั่นของนักลงทุนและกับความโลภของนักลงทุนที่พยายามที่จะเข้ามาทำลาย Luna นั่นเองนะครับเป็นเหตุที่ทำให้ Luna เนี่ยต้องกระเด็นกระดอนออกไปและกลายมาเป็น Luna ทั้ง2เวอร์ชันคือ Classic นะครับดั้งเดิมและก็ 2.0 งั้นตอนนี้นะครับคุณเห็นได้เลยว่า Bitcoin จะร่วงขนาดไหน เหรียญอื่นอย่าง Ethereum จะร่วงขนาดไหนและ Luna Classic กับ Luna 2.0 อยู่ภายใต้ Polygon นะครับซึ่งเป็นบ้านที่2ของ Ethereum ถ้าโดยปกติแล้วอย่าง Shiba อย่าง Matic เจอปัญหาเดียวกัน คือไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าคง สภาพได้นะครับหรือว่ามีแรงซื้อเท่ากับ Luna Classic ชิบะวันนี้มีนะครับแต่วันที่มันล่มสลายตอนที่ Ethereum นะครับมีปัญหาเรื่องของ Celsius นะครับ Ethereum ร่วงเลย เหลือแค่ประมาณ 1,100 ชิบะนะครับร่วงมาถึง 5,500 แต่ ทางLUNA Classic ร่วงมาแค่ 0.04 ตัว 5,500 เหมือนกันนะครับแต่นูน0.05 ตัวนะครับที่ประมาณ 5,500 นะครับซึ่งการลดนะแตกต่างกัน Luna Classic ยังมีแรงเหวี่ยง นะครับถึงแม้ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของการโดนข้อหาของ Do Kwon ด้วยนะครับเรื่องของการ เป็นแบบว่าฉ้อฉล นะครับทำให้ UST เนี่ยต้องหลุดไปออกไป มีเกลือเป็นหนอนมีคนวงในนะครับที่บงการเรื่องนี้อยู่ ฉะนั้นนี่เป็นข้อหา และมีโอกาสนะครับที่จะทำลายราคาของ Luna Classic เนี่ยให้เหลือ 0.5 ตัวได้ซ้ำไปและ Luna 2.0 ก็จะเป็นเหมือนกัน แต่ตอนนี้นะครับมันยังพิสูจน์ตัวเองได้ มันยังไปต่อได้ คุณเชื่อหรือไม่นะครับว่ามันไปต่อได้ ฉะนั้น คุณมีข้อมูลมีความเข้าใจมีความเชื่อมั่น มีวิสัยทัศน์นะครับว่าการลงทุนใน Luna Classic เนี่ยบั้นปลายจะพบกับความมั่งคั่งพบกับความมั่งคั่งจริงๆนะครับดังนั้นความมั่งคั่งเนี่ย มันเป็นตัวชี้วัดในระยะยาว นะครับที่คุณต้องไปถึงได้แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองแค่1บาท1ดอลลาร์ก็ขายแล้ว แต่ส่วนตัวนะ ผมมองมากกว่านั้น มากกว่านั้นคือ Luna Classic เนี่ย จะกลับมาที่30ดอลลาร์หรือ119ดอลลาร์ได้เหมือนเดิมแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากหน่อย ฉะนั้นผมรอได้เพราะผมอยากที่จะได้ความมั่งคั่งจาก Luna Classic ไม่ใช่ได้แค่กำไร กำไรกับความมั่งคั่งต่างกันนะครับ คุณก็รู้ คุณก็พอเข้าใจนะครับ ฉะนั้นความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เงินสินทรัพย์ เงินนะครับ ก็พอร์ตการลงทุนก็ขยายใหญ่ขึ้น เป็น 10 เท่า 20 เท่า พันเท่า หมื่นเท่า แต่กำไรเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้แค่จังหวะของมันเท่านั้นนะครับ หวังรวยระยะสั้น มันก็เป็นไปได้ นะครับ แต่การรวยระยะสั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นผลสำเร็จของคริปโต คริปโตเนี่ยยิ่งถือยาว ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเหรียญไหนมีคุณภาพคุณถือยาว คุณจะได้เปรียบมากๆเลย ฉะนั้นข้อมูลวันนี้นะครับ คุณเห็นเลยว่าไอ้เรื่องของความมั่งคั่งเนี่ย เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณเนี่ยต้องฝ่ามันไปให้ได้ ฉะนั้นสิ่งที่คุณซื้อนะครับเหรียญ LUNA Classic คุณซื้อหลายราคา คุณติดดอย คุณผิดพลาดนะครับ ขาดทุน แต่คุณถือได้นาน คุณเป็นผู้ชนะ คุณถือได้นาน คุณพบกับความมั่งคั่ง คุณถือได้นาน กำไรบวกความมั่งคั่ง ฉะนั้น1บวก1ต้องไม่เท่ากับ2นะครับ2บวก2ต้องไม่เท่ากับ4ต้องใช้การคูณเท่านั้นถึงจะมากกว่า ฉะนั้นหลักการแบบนี้นะครับ เป็นหลักการของคนยิว พอเวลาคิดเรื่องพวกนี้มา เขารู้อยู่แล้วว่าเขาได้กำไร แต่การจะได้กำไรแบบเหนาะๆแบบ สมน้ำสมเนื้อจนไปถึงความมั่งคั่งได้ โอ้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับ ฉะนั้น การลงทุนในพวกนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญ คุณรู้ จากความผิดพลาดของคริปโต แล้วคอยดูแล้วกันนะครับว่าในอนาคตความผิดพลาดของเงินสกุลดอลลาร์ จะเกิดขึ้น เหมือนกับคริปโตแน่นอน และคริปโตในอนาคตอย่างน้อย เดือนตุลาเราจะได้เห็น การพังงาดและการเริ่มต้นของวัฏจักรของคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับจะเป็น เหรียญที่ ทรงคุณภาพมากๆเลยนะครับฉะนั้นคุณเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้ Luna Classic มีการเผาแล้วด้วย การเผานะครับก็จะแบ่งในเรื่องของถ้าเกิดคุณซื้อไป เขาจะหักค่าธรรมเนียมคุณประมาณ 1.2% นะครับ แล้วเขาก็จะมีการเผาพิเศษ นะครับ คือคิดโดยรวมเนี่ยนะครับ ก็จะหักประมาณ 50% 35 เป็นการเผาอีก 15 ให้กับทีมพัฒนาอีก 5% ให้รางวัลสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโปรเจกต์หรือเป็นดาวหรือออกไอเดียนะครับ ในบรรดาคนที่อยู่ใน โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ อยู่ใน เงื่อนไขนะครับที่จะสามารถเข้ามาบริหาร Luna Classic ได้นะครับฉะนั้นคุณเห็นเลยนะครับว่า Luna Classic เนี่ยมันจะกลายเป็นเหรียญ Decentralized เต็ม 100% นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันตอนนี้มันจะมี Centralized กึ่ง Decentralized ก็ตามแต่ Decentralized มากกว่า Centralized แล้วนะครับฉะนั้นเหรียญนี้เมื่อมีคนพยายามที่จะฆ่ามันเหมือนกับทาง Flashman นะครับที่จะหาคดีต่างๆเนี่ยของ Do Kwon แล้วพยายามที่จะเอาหลักฐานเหล่านั้นมาทำลายเหรียญแต่เหรียญ Luna Classic มีคนถือเยอะเชื่อมั่นมันเยอะนะครับแล้วก็รู้ด้วยว่าข่าวนี้พวกนี้บางที มันก็ถูก บางทีมันก็ ผิดนะครับและบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความจริงเลยก็ได้ ฉะนั้น หลายคนก็รู้นะครับหลายคนก็เข้าใจนะครับว่าเรื่องของสินทรัพย์เป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นการจะถือต้องไม่ตกใจไม่กลัว ไม่ขลาดกลัวนะครับและต้องต่อสู้กับมันได้ คุณเชื่อมันหรือไม่ ถ้าคุณเชื่อนะครับกด1เลยนะครับ Luna Classic ถึง 30 ดอลลาร์ได้แน่นอน ถ้าไม่ถึงนะครับกด2คุณเชื่อหรือเปล่า การเผาก็เป็นตัวกำหนดนะครับ เพราะว่าการเผาจะทำให้อุปทานเหลือแค่หมื่นล้านล้านเหรียญฉะนั้นอุปสรรค และการคายเหรียญนะครับของบรรดาเม่าและวาฬนั้นอุปสรรคนะครับของการคายเหรียญของบรรดาเม่าและวาฬจะมีอีกเยอะเลยนะครับและคุณก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ฉะนั้นสิ่งเดียวคือคุณจะได้รับความมั่งคั่งคุณต้องถือมันให้นานที่สุด เอาแหละข้อมูลนะครับมีประมาณนี้แหละ ถ้าสนใจ ก็ทักเข้ามาที่เพจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วเรามีกลุ่ม Luna Classic นะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันและเราก็หวังนะครับว่า Luna Classic เนี่ย จะ go to the moon นะครับและพอร์ตการลงทุนของท่านนะครับ จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ